<coughs> มี ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ชิตวันชนะกุลนะ ก็นำสิ่งที่มันเป็น มีอยู่เกิดอยู่ในโลกนะ ก็มีความรู้ทางด้านเกี่ยวกับต่างประเทศเพราะเป็นด็อกเตอร์จบต่างประเทศ มีความรู้กว้างขวางทางต่างประเทศพอสมควร อาจารย์ด้านเศรษฐศาสตร์และการเมืองประจำคณะเศรษฐศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ตอนนี้ดร.ชิตวันก็ยังทำงานอยู่ บอกว่าคาสิโนฮาวายแดนพาราไดส์ แดนสวรรค์ คาสิโน ฮาวาย เป็นแดนสวรรค์ ต้นปีที่ผ่านมาสภาผู้แทนราษฎรเห็นชอบรายงานการศึกษา คาสิโนถูกกฎหมาย บอกว่ากาสิโนถูกกฎหมายของคณะกรรมการของคณะกรรมาธิการวิสามัญ พิจารณาศึกษาการเปิดสถานบันเทิงแบบครบวงจร นะเขามีวงเล็บภาษาอังกฤษไปหลายอันอาตมาไม่ค่อยถนัดภาษาอังกฤษก็จะ ผ่านๆบ้างอันไหนอ่านพอออกก็เอาบอกบ้างอันนี้อ่านไม่ออกก็จะสะกดตัวอักษรให้ฟัง เปิดสถานบันเทิงแบบครบวงจร Entertainment Complex นะ การจัดการรายได้และภาษีจากธุรกิจคาสิโนถูกกฎหมาย เนื่องจากเขาเอาภาษีทางคาสิโน เนื่องจากเป็นเรื่องสำคัญ แต่สำหรับการเลือกตั้งคราวนี้ ยังไม่ปรากฏพรรคการเมืองใด แสดงจุดยืนเกี่ยวกับการมีธุรกิจคาสิโนถูกกฎหมายบนผืนแผ่นดินไทย นี่เขาเน้นตัวดำมาด้วยนะแต่ดำไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่ นะโบลมามันตัว ไม่ค่อยขึ้นดำแต่อาตมารู้สึกว่าจะเน้นหรือเปล่า ไม่ได้เน้นเลย คาสิโนถูกกฎหมาย ก็ไม่ต่างจากการพนันประเภทอื่น ใช่ไหม คาสิโนเนี่ย แล้วก็จะให้เป็นถูกกฎหมาย คาสิโนถูกกฎหมายก็ไม่ต่างจากการพนันประเภทอื่น ซึ่งนักการเมืองเนี่ยมักใช้เป็นเครื่องมือหารายได้เข้ารัฐ แทนการขึ้นภาษีที่จะทำให้สูญเสียความนิยมจากประชาชน คือถ้าจะเก็บภาษีจากประชาชนเพิ่มขึ้นประชาชนก็จะ ต่อว่า แต่ถ้าไปตั้งคาสิโนก็ได้เงินจากไอ้พวกนู้นออกมานะก็ทั้งนั้น แต่มันก็มีผลเสียตรงที่ว่าตั้งกับคาสิโนตั้งการพนัน ให้แก่ คนประชาชนก็เสื่อมลงต่ำลง เนี่ยอันนี้มันน่าคิดนะ การขึ้นภาษีจะทำให้สูญเสียความนิยมจากประชาชนอย่างไรก็ดี ผลการศึกษาที่ปรากฏในวารสารชั้นนำของโลกพบประเด็นสำคัญตรงกัน พบประเด็นสำคัญตรงกันว่าการจัดตั้งคาสิโน ทำให้เศรษฐกิจกระเตื้องขึ้นเพียงในระยะเวลาสั้นๆจริง อาตมาเห็นด้วย แต่ส่งผลร้ายต่อคนจนมากที่สุด โดยภาษีจากการพนันมีลักษณะถดถอย regressive มากกว่าภาษีจากการบริโภค รายได้ของครัวเรือนที่ยากจนส่วนใหญ่ จึงหมดไปกับการส่งเงินเข้ารัฐ ผ่านการพนันประเภทต่างๆแม้แต่หวย ลอตเตอรี่อะไรนี่ก็การพนัน แม้แต่เรื่อง อะไรนะ
หุ้น
หุ้นก็ใช่การพนัน ไอ้ รับประกันชีวิตเนี่ยก็การพนัน นะ พนันขั้นต่อกันเอาชีวิตเป็นตัวประกันเลย นะแม้ผ่านการพนันประเภทต่างๆทำให้ความเหลื่อมล้ำในสังคมรุนแรงยิ่งขึ้นถูกต้องที่สุด นะ นอกจากนี้เมื่อพิจารณารายได้ของคาสิโนพบว่าส่วนใหญ่มาจากคนในท้องถิ่น นะ มันตั้งอยู่ในนี้ก็คนในถิ่นนี้นี่แหละที่มัน ยังโง่เง่ายังติดยึดในไอ้พวก กิเลสนะมันเป็นกิเลสมันติด นะก็ไปเล่นกัน มาจากคนในท้องถิ่น รายงานสถิติผู้เล่นคาสิโนในมาเก๊า โดยมาเก๊า Gaming Inspection in Coordination Bureau อันนี้อาตมาว่าอ่านว่า Bureau หรือบูโรหรือบูรู บูรู BUREAU นะ ระบุว่า แต่ละปีมีนักพนันเป็นคนต่างชาติที่ไม่ใช่เชื้อสายจีนเพียงประมาณร้อยละ 3 ถึง 4 เท่านั้น คนต่างชาติมาเล่น ในบ่อนคาสิโนของในประเทศ นั่นแสดงว่าคนเล่นคาสิโนส่วนมากไม่ใช่คนต่างถิ่นหรือชาวต่างประเทศ กิจกรรมคาสิโนถูกกฎหมายจึงทำให้การพนันในสังคมเพิ่มขึ้นหลายเท่าตัว ส่งผลถึงปัญหาสังคมอื่นๆอาทิข้อมูลของ FBI ชี้ชัดว่า ในช่วง 3-4 ปีนี้ภายหลังการนำคาสิโนเป็นกิจกรรมถูกกฎหมาย อาชญากรรมในแต่ละพื้นที่เพิ่มขึ้นร้อยละ8 ถึง 10ชุมชนที่ตั้งอยู่ห่างจากคาสิโนไม่เกิน10ไมล์ มีอัตราการถูกยึดบ้าน ที่สูงขึ้นนะยึดทั้งบ้านทั้งที่ดินสูงขึ้นไม่นับรวมปัญหาความรุนแรงในครอบครัว ที่เพิ่มสูงขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ จริงนี่โทษภัยมันมีผลข้างเคียงขึ้นมาอย่างนี้เยอะ ในขณะที่นักการเมืองหลายประเทศนักการเมืองไทยเกือบทุกยุค พยายามผลักดันคาสิโนให้เป็นกิจกรรมถูกกฎหมาย แต่นั่นไม่ใช่ฮาวาย ดินแดนพาราไดส์อ๋อนี่เอา ข้อมูลจากบอกฮาวายเขาไม่มีเนาะ ไม่ใช่ดินแดนฮาวายพาราไดส์เป็นสวรรค์ ที่ผู้คนจำนวนมากใฝ่ฝันต้องการไปเยือนสักครั้ง ในชีวิต ฮาวายเป็นหนึ่งในสองรัฐของ ประเทศสหรัฐอเมริกาที่มีกฎหมายบัญญัติให้การพนันทุกชนิดเป็นสิ่งผิดกฎหมาย โอ้โหดีจังเลยครับกฎหมายนี้ การพนันทุกชนิดเป็นสิ่งผิดกฎหมายไม่ว่าจะเป็นลอตเตอรี่นี่เห็นไหมการพนันคาสิโน การแข่งม้าการพนันกีฬานี่บิงโก เมเตบิงโกเคยเล่นมั้งบิงโก ไม่มีเลยเหรอ โอ้อาตมาเคยเล่น บิงโก แต่ลืมหมดแล้วเดี๋ยวนี้แต่เคยเล่นบิงโก การกีฬาบิงโก รวมถึงเรือสำราญ ที่จัดให้มีการเล่นการพนันโอ้โห เข้มดีจังเลย เข้มงวดดีมาก ก็ไม่สามารถ แล่นผ่านน่านน้ำฮาวายโดยเด็ดขาดโอ้โห แค่แข่งเรือก็ไม่เอาเลยเนาะพนันกัน การละเมิดกฎหมายอาจส่งผลให้ถูกจำคุกนี่ผิดกฎหมายพวกนี้จำคุก แดเนียล อินนูอะไรเนี่ย INOUYE จะอ่านว่าอะไรชื่อคน อดีตนักการเมืองยุคแรกและรัฐบุรุษของฮาวายคนนี้คุณแดเนียลเนี่ย แล้วชื่ออีกคำอาตมาอ่านไม่ออก INOUYE และรัฐบุรุษของฮาวายผู้ได้รับเลือกตั้งให้ดำรงตำแหน่งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรคนแรกของมลรัฐ ต่อมาได้รับเลือกตั้งให้ดำรงตำแหน่งสมาชิกวุฒิสภาตั้งแต่ปีพ.ศ. 2506 จวบจนวาระสุดท้ายของชีวิตในปี 25 ประกาศจุดยืนอย่างแน่วแน่ว่า พื้นแผ่นดินฮาวายไม่เหมาะกับการพนันทุกชนิด เพราะการพนันไม่ว่าประเทศใด จะดึงดูดนักท่องเที่ยวเครื่องหมายคำพูดเปิดประเภทที่เราไม่ต้องการนะครับเครื่องหมายคำพูดปิดหมายความว่า ไอ้บ่อนการพนันในประเทศเนี่ยมันจะดึงดูดนักท่องเที่ยวประเภทที่ไม่ควรต้องเข้ามาไม่ควรเข้ามาในประเทศนี้ไม่ต้องการให้นักพนันจะเข้ามาเล่นมา จะได้เงินได้ทองนะ มันไม่น่าจะได้มันไม่สมควร กล่าวคือจะไม่ใช่ประเภทคนคุณภาพแน่นอน คนไม่มีคุณภาพแน่ ที่มาพักผ่อนกับครอบครัวชื่นชมธรรมชาติรวมถึงรักษาไว้ซึ่งประเพณีและวัฒนธรรมอันดีงาม แต่จะเป็นกลุ่มคนที่นำมาซึ่งความเสื่อมโทรมทางสังคมในหลายมิติ แม้ว่านี่ก็จะเรียกเดเนียลก็ไม่เรียกเอา INOUYE มาแม้ว่าคุณนี่แหละคุณ อินนุยอะไรนี่ป่ะ
หน่วย หน่วย
อินุยเนี่ยนุยอะไรเนี่ย อินุยเนี่ยอ้าว แม้ว่าคุณ ก็อ่านไปโมเมไปตามเราเขาจะออกเสียงไงเราไม่รู้นี่ แม้ว่า คุณแดเนียลนี่แหละเขามีตัวกลางอีกด้วยนะเคชื่อเขา เสียชีวิตไปกว่า10 ปีแต่อุดมการณ์ของเขายังมีอิทธิพลต่อชาวฮาวายจวบจนทุกวันนี้รัฐฮาวายได้ตั้งชื่อสนามบิน นานาชาติ โฮโนลูลู ที่โฮโนลูลู สนามบินนานาชาติโฮโนลูลูว่าแดเนียลเค อินนุยเนี่ย International Airport ซึ่งเป็นเกียรติประวัติและเป็นอนุสรณ์แห่งคุณงามความดีให้คนรุ่นหลังได้ระลึกถึง โอ้ดีจังเลยเนาะ ผู้ชื่นชอบและกลุ่มผลประโยชน์ที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจการพนัน รวมถึงนักการเมืองยุคต่อมา พยายามผลักดันคาสิโนและลอตเตอรี่เนี่ยให้เป็นสิ่งถูกกฎหมายมาอย่างต่อเนื่อง โดยอ้างว่าเป็นการสร้างรายได้ให้รัฐ โดยไม่ต้องขึ้นภาษี รวมถึงนำเม็ดเงินและงานใหม่ๆมาสู่ระบบเศรษฐกิจฮาวาย ซึ่งมีรายได้หลักจากการท่องเที่ยวแต่ไม่เป็นผลสำเร็จ ชาวฮาวายในปัจจุบันยังยึดมั่นในอุดมการณ์ของแดเนียล อินุย ที่ให้ความสำคัญกับสถาบันครอบครัว เหนือสิ่งอื่นใด สำหรับพวกเขาแล้ว หาดทราย น้ำทะเลสวยใส ธรรมชาติที่งดงามคือมนต์เสน่ห์ของรัฐฮาวาย คือทั้งหมดที่เชื่อมต่อกับธรรมชาติ การมีปฏิสัมพันธ์กับครอบครัวและเพื่อนฝูงอย่างถ้อยทีถ้อยอาศัยการอยู่ร่วมกันในสังคมอย่างสงบสุข ชาวฮาวายอยากให้คนทั้งโลกได้กล่าวถึงฮาวายในลักษณะเป็นสวรรค์เขตร้อน ที่ทุกคนมาอาบแดด สมบูรณ์ด้วยธรรมชาติสมบูรณ์แบบด้วยธรรมชาติเป็นดินแดนศิวิไลซ์ ไร้การพนันตราบนานเท่านาน เช่นนี้แล้ว คนไทยรวมทั้งนักการเมืองไทยในยุคพ.ศ.นี้ อยากให้คนรุ่นหลังและชาวโลกได้จดจำไปประเทศไทยนะได้จดจำประเทศไทยในรูปแบบใด คำตอบอยู่ที่คนไทยทั้งชาติ อันนี้หมายเหตุเขามีภาพประกอบด้วย ภาพของ ดร.ชิตวันเขาในต่างประเทศอะไรอะไรด้วย เราไม่ได้อินเสิร์ตประกอบใช่ไหมแต่ตัวหนังสืออ้าวไม่เป็นไรก็ผ่านไป นะ ก็เห็นที่การ ดร.ชิตวันนำสิ่งที่ เสนอมานี้เนี่ยอาตมาเห็นด้วยอย่างยิ่ง เห็นด้วย 1000% ไม่ใช่ 100% เลย ว่าไม่ควรที่จะต้องให้เกิดการพนัน การพนันสารพัด แม้แต่เล็กๆน้อยๆที่เขาเคร่งขนาดแข่งเรือแล้วก็พนันยังไม่ได้เลย คิดดูสินี่ดีมากเลยนะเพราะงั้นก็คิดว่า น่าเอาอย่าง น่าเอาอย่าง แต่ค่อยๆทำไปนะมันจะทำรวดเร็วรีบรัดก็คงไม่ได้ ลดลงไปเรื่อยๆลดลงไปเรื่อยๆมันจะทำได้ตรงที่คน ต้องสร้างคน ต้องทำให้คน หนึ่งเห็นความเลวร้ายของการไปติดการพนันซึ่งเป็นอบายมุข เป็นเรื่องนรกใหญ่ อบายมุขคือหัวหน้านรก นรกใหญ่โดยภาษาพระพุทธเจ้า มันเป็นเรื่องเลวร้ายต่ำที่สุดแล้วคำว่าอบายมุขเนี่ยไม่ควรจะต้องมาประทำเลย นะ นั่นหนึ่ง สองให้คนพึ่งตนเอง ให้คนมารู้วิธีที่จะมีชีวิตอยู่โดยเฉพาะคนไทย เมืองไทยอยู่ได้ด้วยการทำกสิกรรม กสิกรรมนี่ทำมาแต่ปู่ย่าตาทวดและมีกสิกรในเมืองไทยมีชาวไร่ชาวนาในเมืองไทย 70-80% เดี๋ยวนี้ก็ยังมีมากอยู่อย่างนั้นอยู่ เป็นกระดูกสันหลังของชาติ แล้วก็จะเป็นกระดูกสันหลังของชาติไปอีกนานเท่านานในเมืองไทยเพราะเราอยู่ในโซนของแผ่นดินที่ปลูกพืชพันธุ์ธัญญาหาร เพิ่มจากการปลูกทำนา ปลูกแต่ข้าวเพิ่มการทำพืชพันธุ์ธัญญาหารอื่นๆอีกขึ้นมา ให้มันได้อุดมสมบูรณ์อย่างที่อาตมาเคยพูดมาหลายทีแล้ว ถ้าเมืองไทย เป็นเมืองที่ เก่งในเรื่องของ กสิกรรม เป็นกสิกรแข็งขัน เป็นกสิกรแข็งขันจริงๆและทำได้มีประสิทธิภาพทั้งมีพืชพันธุ์ธัญญาหารที่ดี ให้มากๆและส่งไปขายต่างประเทศให้ถูกๆคุณของดีราคาถูก ซื่อสัตย์มีน้ำใจ นะอย่างนี้ นะ มันจะเป็นสิ่งที่ประเสริฐมันจะเป็นสิ่งที่เลี้ยงโลก เป็นสิ่งที่สุดยอดแล้ว นะเพราะมันเป็นปัจจัยชีวิต อาหารนี่เป็นหนึ่งในโลก ในปัจจัยสี่อาหารเครื่องนุ่งห่มก็รอง ยารักษาโรคที่อยู่อาศัยนี่ปัจจัยสี่พระพุทธเจ้าสรุปไว้แล้ว อาหารกวลิงกราหารอาหารคือสิ่งที่กินเข้าไปในปากเคี้ยวกิน เลี้ยงร่างขันเนี่ย เป็นหนึ่งในโลก ชาติไหนชาติไหนทุกชาติ แม้แต่สัตว์เดรัจฉานก็ยังกินอาหาร เกิดเป็นสัตว์ขึ้นมาแล้วต้องกินอาหารกัน นะ เพราะจึงเป็นเรื่องยิ่งใหญ่มากเลยถ้าเห็นความสำคัญอาตมาพูดไปตั้งเยอะ ถ้าเผื่อว่าแม้แต่กสิกร ชาวไร่ชาวนาก็ได้รับเหรียญตรา ได้รับความยกย่องได้รับความนับถือ สามารถจริง ภาคเพียรทำงานการกสิกรรมกัน นี่พวกนี้ให้ดีให้เจริญให้ได้มากๆขึ้น เพราะถ้าประเทศไทยเร่งรัดพัฒนา เรื่องของ อุตสาหกรรมไทยเราก็ทำว่าไม่เก่งเท่า แล้วก็เน้นสิ่งที่เก่งที่ดีที่ควรของเราสิ ให้ยิ่งใหญ่ ยิ่งอาวุธไม่ต้องไปทำเลยเสียเวลาหรือไปสร้างไอ้เครื่องปรุงแต่ง เครื่องประเทืองอะไรต่างๆนะเลิกเลยเป็นอบายมุขอย่างยิ่งเหมือนกัน นะ เลิกแล้วมาสร้างสิ่งที่เป็นสาระแก่นสารพวกนี้ โดยเฉพาะกสิกรรม ถ้าเผื่อว่าดำเนินนโยบายตั้งแต่วันนี้ไป ภาคเพียรผู้บริหารรับทราบดีแล้วเร่งอันนี้ไปให้ดี จะใช้วิธีบริหารซึ่งฉลาดกว่าอาตมาเยอะแยะผู้ที่ เคยบริหาร มนุษยชาติสังคมเนี่ยอาตมา สอนเรื่องธรรมะทุกชาตินี้นะอาตมาเน้นธรรมะเพราะฉะนั้นเรื่องการบริหารทางด้านองค์ประกอบพวกที่จะ ทาง เศรษฐกิจนะไม่ค่อยเท่าไหร่ แต่ทางธรรมะเนี่ยอาตมา มั่นใจ อย่างนี้เป็นต้นนะ มันถ้าช่วยกันอย่างนี้ได้ จะยอดเยี่ยม อาตมาก็เลยมีความเห็นเมื่อดร.ชิตวันอันนี้มาอาตมาก็เลย มีความเห็นของอาตมา เป็นคอมเมนต์ของอาตมากันแล้วกัน นะประเทศไทยเนี่ยจะให้เป็นประเทศที่มีสวัสดิการจากรัฐ เต็มที่เหมือนประเทศทางสแกนดิเนเวียน นะ ตามที่ธนาธร คือใครก็แล้วแต่ชื่อธนาธร ตามที่ธนาธรเขาต้องการอย่างนั้นหรือ คนต้องให้รัฐเลี้ยงดูว่างั้นเถอะ คนนี้ต้องให้รัฐเลี้ยงดู เป็นภาระของรัฐเลย โดยการเก็บภาษีแพงๆสูงๆเข้ารัฐให้ได้มากๆนำมาให้รัฐบาลแบกภาระรับจัดสรรเลี้ยงดูประชาชน เป็นหน้าที่เป็นภาระของรัฐบาลเลี้ยงดูประชาชน ข้าราชการที่ทำหน้าที่ก็จะมีอำนาจ ถ้าเป็นเช่นนั้นนะ ให้เงินไปเป็นรัฐและก็รัฐจะเป็นตัวผู้เป็นผู้บริหารเป็นผู้ จัดสรรประชาชนจะต้องขึ้นกับ เงิน นะโดยเก็บภาษีแพงๆสูงๆเข้ารัฐได้มากๆแล้วก็นำมาให้รัฐบาลแบกภาระรับจัดสรรเลี้ยงดูประชาชน ข้าราชการที่ทำหน้าที่ ก็จะมีอำนาจ เพราะเป็นผู้จัดสรรเงินใช่ไหม เกิดจากหน้าที่ที่จะจัดสรรให้แก่ประชาชนเนี่ย มากสูงขึ้น น้ำหนักจะไปอยู่ที่ข้าราชการมีอำนาจ ประชาชนก็จะต้องตกเป็นเบี้ยล่างของข้าราชการเจ้าหน้าที่ นะ ถ้าเจ้าหน้าที่รัฐหรือข้าราชการเป็นอริยบุคคล ก็ดีไป หรือเป็นอรหันต์เลยก็ยิ่งดีไป นะถ้าเป็นอริยบุคคลก็ดีไม่มีกิเลสซื่อสัตย์ ก็ดี แต่ ถ้าเจ้าหน้าที่รัฐหรือข้าราชการมีกิเลส ไม่ซื่อสัตย์เห็นแก่ตัวเห็นแก่ได้หรือขี้โกง และประเทศจะเป็นยังไง อำนาจก็ตกอยู่กับเจ้าหน้าที่รัฐหรือว่าข้าราชการกันเต็มที่ มันก็ตรงกันข้ามกับประชาธิปไตยกันคนละขั้วเลย เพราะอำนาจไปอยู่ที่ข้าราชการ มันไม่ได้อำนาจอยู่ที่ประชาชน ผู้บงการ มีอำนาจใหญ่ต้องดูแลต้องพึ่ง เจ้าหน้าที่หรือข้าราชการ มันตรงกันข้ามกับประชาธิปไตยกัน คนละขั้วเลย ก็เป็นประเทศที่เจ้าหน้าที่รัฐหรือข้าราชการเป็นนาย ประชาชนเป็นทาส แทนที่จะเป็นประเทศที่เป็นที่ประชาชนมีอิสระเสรีเต็มที่ พึ่งตนเองให้ได้ ไม่เป็นภาระของรัฐให้ยิ่งยิ่ง คนต้องทำตนให้ไม่เป็นภาระของรัฐให้ยิ่งยิ่ง และสามารถช่วยเหลือเกื้อกูลเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่สังคม เกื้อกว้างออกไปเป็นสามัคคีสังคมอบอุ่น คนนี่แหละช่วยกันเองช่วยกันเผื่อแผ่เกื้อกูล นะ ถ้าจะพูดแล้วเหมือนอย่างชาวอโศกทำอยู่เนี่ย ถ้าทำอย่างนี้กัน นะจะอบอุ่น ก็ตามแบบของพระพุทธเจ้า คนที่จะเปลี่ยนประเทศไปจากสังคมอิสระ ให้เป็นสังคมที่มีข้าราชการเป็นนาย หยุดกันเสียเถิด นะ อย่างที่ธนาธรเขาพยายามจะกระทำนี่เป็นต้น หยุดกันเสียเถิด ประเทศไทยทุกวันนี้ก็ดีที่สุดแล้ว อย่าพิสดารวิตฐานคิดให้บ้าๆบอๆหนักออกไปเลย เรียนรู้สัจธรรมของพระพุทธเจ้าที่มีปัญญาที่เป็นโลกุตระ กันให้ดีๆมันสุดยอดประเสริฐไร้เทียมทานแล้ว ไม่มีทฤษฎีไหนที่จะวิเศษเท่าได้อีกแล้ว เป็นแต่ว่า โลกยุคนี้น่ะ คนเสื่อมจากพุทธศาสนากันไปจริงๆ คนไทยเมืองพุทธนี่แหละ เสื่อมไปจากพุทธศาสนาที่เป็นโลกุตระ มีโลกุตรธรรมกันไม่ได้ มันจึงเกิดความทุกข์ เกิดความไม่สงบไม่สบายไม่อบอุ่น ไม่อิ่มเอมไม่เกษมใสไม่มีใจเกื้อกูล ไม่เพิ่มพูนการเสียสละกัน นะ แต่ทหารมาศึกษาโลกุตรธรรมของพระพุทธเจ้าให้สัมมาทิฏฐิ แล้วก็บูรณะ ให้เกิดโลกุตรธรรมกัน ในคนในสังคมไทยเนี่ยทำให้ได้จริงๆเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นให้ดีที่สุดเลย เมืองไทย มี ของดีมีเชื้อ ของทฤษฎียิ่งใหญ่คือของพระพุทธเจ้า มีโลกุตรธรรมอยู่แล้ว อันนี้แหละถ้าเผื่อว่าได้ ฟังที่อาตมาพูดนี่ก็ตาม คนที่รู้แล้วยิ่งรู้แล้ว มาช่วยกันผนึกกัน สร้างอันนี้ อาตมาสรุป ในเรื่องบรรยายธรรมะเนี่ยมาหลายทีว่าในคนเนี่ยที่เกิดมาเป็นคนแล้วเนี่ย พระพุทธเจ้าศึกษาเรื่องคนกับสังคมเท่านั้น และในความเป็นคนและสังคมนี่คืออะไรคือทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดพฤติการพฤติกรรม จนถึงขั้นมันโง่ ฆ่ากันจะเป็นเจ้าโลกจะอำนาจบาตรใหญ่ แล้วก็สร้างอะไรอะไรขึ้นมาให้มีอำนาจที่จะเป็นการเป็นเครื่องต่อรอง สร้างอาวุธเป็นเครื่องต่อรองไอ้คน เห็นว่า อาวุธเป็นอำนาจใหญ่ที่จะยิ่งใหญ่ในโลกหรือว่าจะ ป้องกันตนเองได้อะไรก็แล้วแต่ สร้างเงินทองขึ้นมา ให้มันหลงไหลกันไป นะ สร้าง เกมขอเรียกว่าเกมการ แข่งขันเกมการอาศัยเกมอะไรที่มันไร้สาระหรือว่ามันซับซ้อน ที่ทำให้คนไม่สำเร็จไม่จบกิจกันเนี่ย ไม่จบกิจคำว่าจบกิจคำนี้อาตมาจะได้อธิบายในต่อไปในเรื่องของ เศรษฐกิจรัฐกิจสังคมกิจ คำว่ากิจกิจการการกระทำเนี่ย แล้วก็จบกันที่คำว่าจบกิจ จะได้ขยายความอันนี้ให้เข้าใจชัดๆเลยว่ามันสำคัญมากเลย มันสำคัญเรื่องคำว่าจบกิจเนี่ย ถ้าไม่เข้าใจคำนี้ซะแล้วเนี่ย มันไม่มีทางจบกิจ คำนี้เป็นคำของพระพุทธเจ้าที่คนไทยมาแปล จากพระบาลี